ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋
ครัวคุณ
ต่อย
อยครับ
ได้เวลาที่ทุกท่านรอคอยบ่ายโมงสี่สิบนาทีจันทร์ถึงศุกร์เจอกันแบบนี้แน่ๆครับ
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ทุกวันเวลาเจอเราก็จะเข้ามาทักทายไม่ว่าจะเป็นแบบเวลาเราเจอในประเทศต่างประเทศหรือว่าเข้ามาคุยกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
จดหมายดีกว่า
จดหมายจดหมายฉบับนี้มาร้อนๆเลย
จดหมาย
มาร้อนๆเลย
มา
ทำไมอ่ะเราเราคือเพิ่งส่งมาเหรอ
ร้อนๆเลยเอา ไม่ใช่เอาไปอังไฟไว้ไงเอาไปอังไฟไว้ร้อนจีเลย
นี่นะฮะ
ครับมา
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมเป็นโรคชักครับ
อ้าว
อืม
ใครที่ห่วง
น่าสงสารมาก
ห่วงสุขภาพหรือว่ารักษาสุขภาพฟังทางนี้นะครับ
อืม ใช่
ครับ
โรคชัก เป็นกันมาก
นั่น
โอ้โหบางคนผมเห็นนะคุณคุณโก๊ะนางสามารถทักแล้วลิ้นออกมาอย่างเงี้ย
อ่าใช่
อืม
อะไรนางสารนาง
ใช่
ครับ
สารจริง
มันมีสี่ระยะดังนี้ครับ
ครับ
อืมอ๋ออ๋อเขาจะบอกเป็นระยะ
อ้าว
ระยะแรกคือชัก
ระยะ
อืม
หน้าไปถึงหลัง
อืม
โอ้ย คนละชักแล้ว
อาการคือจะมีอาการขาดสภาพคล่องของ
อ๋อ
อ๋อตาย
เงินสด อย่างรุนแรง
นี่แสดงเป็นนักเศรษฐศาสตร์ด้วยนะขาดสภาพคล่อง
อ่า
อ่า
ครับ
ชักหน้าไปถึงหลังอาการที่หนึ่ง
ถูกต้องครับอ่าอย่างรุนแรง
คุ้นๆจังเลยครับผม
อ่า
รายรับน้อยกว่ารายจ่าย
อ๋อ
อ๋อ
เจ้าหนี้จะมายืนรอ
อืม
ถ้าสกัดไม่ทันก็จะก้าวเข้าสู่ชักระยะที่สอง
อ๋อ
ครับผม
ถ้าสกัดไม่ทัน
ชักแบบไหน
เรียกว่าชักใจไม่ดี
อ๋อ
ครับผม
ระยะที่สอง
มีอาการสายตามองต่ำสูงลอกแรกลอกแรกไม่กล้าสบตาผู้อื่น
อืมอืมอืม
อืม
ถ้าเจอเจ้าหนี้แล้วผวาหากไม่มีใครช่วยจะก้าวสู่ระยะที่สาม
โอ้โห
โอ้โห เป็นไรครับ
นั่นคืออาการ ชักลังเล
ชักลังเล <laughs> ชักลังเลฮะ
มีอาการเหม่อลอย
อ๋อเริ่มแล้ว
อ๋อ
สมองสับสนคิดว่าจะหนีหรือจะสู้
อ่า อ่า เออ
ครับ
อืม
แล้วพัฒนาสู่ระยะที่สี่
ผม
ครับ
อ๋อ
เป็น
ระยะที่สี่นี่คือไม่มีไม่เบี้ยว
อืม
ไม่หนี
อืม
ไม่จ่าย
อืมอืม
ระยะสุดท้ายนี่เรียกว่าชักดาบ
โอ้
โน
โหอาการชักนี่น่ากลัวจริงครับ
การรักษาอาการชักแบบนี้ขึ้นอยู่กับความกรุณาของเจ้าหนี้
อืม อืม อ๋อ
อ๋อ
โอ้น่ากลัวมากลักษณะนี้น่ากลัวมากเป็นลักษณะการที่ อ๋อ
ครับผม
เออ
หายยัง
คุณคุณโอ้โหตายแล้ว
เออแกผ่านขั้นสี่มาเรียบร้อยแล้วนะ
เหรอฮะ
ครับผมพ้น
ฮะ
แกชักดาบไปแล้ว
แกชัก
เรียบร้อย
แก
ประจำฮะ
ครับผม
ชักดาบไปแล้วตายเรียนแบบรุ่นพี่เลยเรียนแบบคุณณวัฒน์เลยนะฮะ
พ้นมาแล้วครับ
ชักไปแล้ว
ดีดีชักดาบยาวเลยแต่ไม่เป็นไรอาการชักอย่างนี้นะฮะก็ไปดูแลการใช้จ่ายของตัวเองสัก
ครับ
เออแกได้แกได้
นิดหนึ่งว่าอย่าทำอะไรก็ตามใช่ไหม
แกได้ใช่
อืม
ที่มันเกินตัว
ใช่
ครับ
นะครับก็จะไม่เป็นอาการพวกนี้
ได้
ครับ
แล้วก็ยังถามมาด้วยว่าอยากจะ ไปพะเยา
อ๋อเพื่อรักษาจิตใจให้มัน
อ๋อ
อ่าจะจิตใจสบายแต่พอไปพะเยาเสร็จไม่รู้จะกินอะไรไม่กลัวเรียกว่ากลัวผิดพลาด
โล่งๆหน่อย
อ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยบอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณไปพะเยาแล้วไม่ไปร้านนี้
ครับ ถือว่าผิด
ถือว่าผิด
ร้านก๋วยเตี๋ยวอันเจริญจังหวัดพะเยานะฮะ ฟังดีๆเลยนะครับผู้ชมครับเวลาเดินทางนะครับเข้าจังหวัดพะเยาครับเราวิ่งถนนพหลโยธินนะครับก็คือเส้นกรุงเทพเชียงรายมาถึงสี่แยกป่าแดงนะครับเราก็จะเห็นโรงพยาบาลพะเยารามนะครับอยู่ทางด้านขวามือนะครับร้านนี้นะฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะเยื้องๆกับโรงพยาบาลพะเยารามครับถ้าไปพะเยาไม่กินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่รวมเนื้อที่ร้านอันเจริญถือว่าผิดครับ
อืม
ร้านนี้นะฮะอายุอานามเขาโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับเขาเริ่มต้นนะครับจากการทำลูกชิ้นเนี่ยเมื่อหกสิบปีที่แล้ว
โอ้โห
ในนามของลูกชิ้นอันเจริญครับต่อมาก็เลยมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวครับโดยใช้สูตรของอากงครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับวิธีทำก็เป็นอย่างนี้ครับ เขาจะนำถั่วงอกนะฮะเป็นถั่วงอกสดนะครับมาใส่ในชามจากนั้นเขาจะลวกเส้นใหญ่นะครับซึ่งเป็นเส้นใหญ่เนี่ยขนาดพิเศษไม่ได้ใหญ่มากนะครับเป็นขนาดพิเศษของเขาแล้วเขาก็จะใส่ลูกชิ้นเนื้อครับใส่ลูกชิ้นเอ็นครับแล้วก็ลวกเนื้อสดนะครับแล้วก็ตามด้วยผ้าคีริ้วตามด้วยเอ็นแก้วแล้วก็ตับเหล็กหรือว่าตับอ่อนเนี่ยนะครับผู้ชมครับแล้วก็ม้ามนะฮะลวกใส่เข้าไปจากนั้นเขาจะเอาน้ำซุปครับตามด้วยกระเทียมเจียวลงไปนะฮะต้นหอมผักชีขึ้นช่ายแล้วก็สุดท้ายครับโรยด้วยพริกไทยเป็นอันเสร็จเลยครับ
อืม
ทีนี้เคล็ดลับของเขาในการทำน้ำซุปนะครับ เขาจะนำน้ำที่เป็นน้ำทำลูกชิ้นต้มกับกระดูกสันหลังวัวครับโดยจะใส่ใบเตยลงไปแล้วก็ใส่รากผักชีลงไปนะฮะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่รวมเนื้อเนี่ยราคาชามละสี่สิบบาทนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวอันเจริญจังหวัดพะเยานะฮะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงและวันนี้อยู่ตรงหน้านี้หมดเลยครับ
นี่ อยากจะบอกนิดนึงเลยว่า แค่เห็นก็มันเกิดความรู้สึกแล้วว่าควรจะมีคนเนี่ย
ครับ
ที่เติมน้ำให้เราได้แล้ว
อ่ะ
ครับ
เฮียครับ
เพราะว่า
อะไรอ่ะ
ผมซื้อซื้อก๋วยเตี๋ยว
มาจากพะเยาโดยตรง
เส้นใหญ่เส้นใหญ่ฮะ เฮียเขาบอกว่ามาร้านเฮียไม่กินไม่กิน
นี่
อ่ะ
ไม่
อ่ะ
ต้อง
เส้นไม่
ไม่ได้เลยไม่กินพริกเลยล่ะ
นี่
ไม่กินผิดครับ
เส้นใหญ่
ต้องต้องให้ต้องให้คุณผู้ชมดูก่อนว่าเส้นใหญ่ของที่นี่จะไม่เหมือนเส้นใหญ่ที่เราเรากินกันนะฮะ
อืม
มาเขาเรียกเป็นเส้นใหญ่ขนาดเล็ก
เส้นใหญ่ขนาดเล็ก
ครับ
เฮียนี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เป็นแบบ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่นี่นี่ของผมใช่ไหมนี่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 
นี้นะฮะเส้นใหญ่เขาจะเป็นขนาดเล็กๆแบบนี้ไม่ได้ใหญ่มาก
อือ
อืม
นะครับโอ้โห
หือผม
อ่าอ่าเจ๊เจ๊หน่อย
ครับครับผมครับผมนี่ครับ
ครับผม
เอามามามาเจ๊
นี่ครับนี่
อ่า
เจ๊เจ๊
ครับ
เฮียผมขอน้ำแบบโขกเคก
ขอแขก
ก็เรียกคลุกคลิก
โคคิก
คลุกเคก
ครับคลุกคลิกครับคลุกคลิก
ไม่ไม่ไม่ต้องเยอะมากนี่
เอาไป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 
มาป้าป้า
ไปครับไปครับ
ไอ้จ้ะ ร้านเนี้ยร้านร้านก๋วยเตี๋ยวอันเจริญเนี่ยที่จังหวัดพะเยาเขาเริ่มต้นจากนี้ก่อนเลยนะครับคุณผู้ชม
อืม
ครับ
เขาดังมาจากการทำลูกชิ้นเนื้อของเขา
เสร็จ
อืม
เนี่ยฮะ
แล้วครับโอเคครับ
อ่ะพอ
เนี่ยจะเป็นลูกชิ้นเนื้อแบบนี้เลยฮะ โอ้โหเด็ดมากเลย
ครับ
คุณคุณคุณโก้ครับไอ้ไอ้นี่เขาเรียกอะไรครับ
ครับ
ไม่รู้
ม้าม
ฮะ
เหมือนกันม้ามเหรอ
อ่าเนี่ยท่านผู้ชมผมเนี่ยโปรดปรานที่สุดผมจะบอกให้ว่ามัน
อ๋อ โอ้
แต่หนูไม่ได้ปวดปานม้ามหนูปวดปานนี้
อะไรครับคุณโกะที่คุณกำลังอยู่นั่น
เอา
อันนี้คือเอ็นแก้ว
เอ็นแก้วอะ
อือหือ
โหแล้วแล้วดูนี้นะฮะ
สำหรับคนชอบทานเนื้อก็น่าจะสนุกนะครับ
นี่
<laughs> อะไรครับที่กำลังคีบอยู่
ลองซดน้ำเขาครับ
อือหือน้ำ
ผ้ากี่ริ้ว
ผ้าคีริ้ว
เขาคุณลองซดเลยคุณลองซดเลย
อืม
การเอาถั่วงอกรองนะฮะ
ครับ
แล้วก็เอาน้ำเดือดๆใส่ไปทีหลังเนี่ย
โอ้โห
มันทำให้รสชาติถั่วงอกเนี่ย
กลิ่น
มันโดนมันโดน
เป็นไง
โดน
น้ำ
นี่ผมดูอย่างนี้ได้
แล้วก็แล้วก็
ร้อนเนี่ย
กลิ่นไง
มันซัดแตกออกมา
กลิ่นถั่วหอมกลิ่นถั่วงอกมัน
อืม
ใช่ไหม
ขึ้นมา
กลิ่น
มัน
ใช่
ถั่วงอก
มันหอม
ซัดแตกออกมา
อืม
หอมมากๆ
อันนี้เอ็นอันนี้เอ็น
อืม
ครับ
อืมหืม
คุณคิดเอ็น
อ๋อนะอืม
นี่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 โอ้โหนี่แล้วนี่เส้นใหญ่เขาครับ สวยงามมาก
อืม
อืม
เนี่ยอันนี้
หอมลูกชิ้น
อันนี้เอ็นกับเส้นใหญ่ วางบนน้ำนิดหน่อย
ครับ
แล้วก็เอาออกสักนิดหนึ่งแล้วก็รับประทานนะครับ
ว่าง่ายๆถ้าไปนะครับ ไปหารับประทานได้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง
บ่ายสามโมง
นี่นี่นี่เราก็ โอ้โห
อันนี้จะเป็นพริกตำสูตรเขาเองนะครับ
นี่ฮะเนี่ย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 นะเราก็เนี่ยเปื้อนเปื้อนอย่างเงี้ยนิดนึงนะฮะแล้วเราก็เอามาใส่น้ำหน่อยหนึ่งวางไปอย่างนี้นะครับ
อืม อืม ครับ
วิธีการรับประทานนะครับ
จุดเด็ดเขาคือเอ็นแก้วด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
อร่อยจริงๆครับ
เออเอ็นแก้ว
หมดครับ
เอ็นแก้ว
ไม่เหลือแล้วครับ
ไปไหนแล้ว
ไอ้นี่กินหมดเลยคนเดียวครับ
เอาเป็นว่าไปกินต่อที่
พะเยา
พะเยา
พะเยาดีกว่า
อย่าพลาดเด็ดขาดถ้าไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิดจริงๆนะครับ
ผิดครับ เด็ด
พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ นี่ข้าวเหนียวหน้าสังขยาครับ แตกต่างสุด
แทบจะหาซากร่างกายสังขยาไม่เจอเลยนะ
ๆไม่เจอเลยพอเข้าปาก
มันจะเข้าไปปุ๊บ
ไปเลย
มันจะเนียนละลายแล้วก็มีความอ่อนมีความเหนียวอยู่ในตัว
ไปเลยครับ ครัวคุณต๋อย